เรียบร้อยแล้วป่ะเจ๊
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
มาท่านผู้ชมบาดเนี่ย
อันนี้แกงเผ็ดได้ป่ะ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อ
ไม่ใช่ปูดองเมื่อกี้
บ่ บ่าวเฒ่าบ่มัก เดี๋ยวใส่แล้ว
ใส่ปูดองเป็นแง่ๆ ไหมเจ๊
จ้าเนาะ
ป๊าด นี่ไหม เนื้อแดดเดียว ท่านผู้ชม น่ากินบ่ โอ้ นักร้องใต้ดิน แกงเผ็ดเนื้อ
บ่าวเฒ่าท่านซีนี่นี่
แซ่บ
มา มาท่านผู้ชม กินข้าวแลงนำกัน มื้อนี้แม่หมูเพิ่นก็มากินข้าวนำ เอาพี่บุญมา มาปะเจ๊
เอิ้นเพิ่นอยู่ เพิ่นนั่นยากนำแมวเพิ่นเฮีย
เจอกันพี่น้อง พ้อกันยังไม่ได้กินข้าวอีกเลยเด้อ <laughs> เบิ่งสุดเจมนี่ อ้าว สวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดี อ้าว สวัสดีแม่หมู
สวัสดีค่ะ
นี่ก็แม่หมูท่านผู้ชม สวัสดีค่ำคืนวันที่ 31
ที่เอาจานมาให้
ตุลาคม 2567 คลิปนี้ท่านผู้ชมจะลงให้เช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เด้อท่านผู้ชมเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน เจอกันทุกแลง
ทุกแลง
เจ๊
ฮะ ข้าวสวย
ข้าวสวย
คนไม่สวย
ผม เห็นบ่ท่านผู้ชม หุงเต็มหม้อดิเนี่ย
นะ งะ หุงงามอีหลีบ่าวเฒ่า
งาม แซ่บนัวพร้อม
เจ๊เป็นเดี๋ยวแซะเดี๋ยวนั่น
สูตรใส่ผงอูมามินะครับ
<laughs>
เอฟซีเพิ่นก็ เจ๊ เอฟซีเพิ่นก็ว่าบ่าวเฒ่าใส่อีหลีได้บ่ได้ใส่เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เพิ่นเว้าเล่น
เออ นะครับผม เจ๊แล้วย่องแต่บ่าวเฒ่าหุงข้าวงาม หุงข้าวแซ่บนะว่า
เป็นย่องแต่บ่าวเฒ่า
คันเมนูกับข้าวไทยก็จะหุงข้าวท่านผู้ชม
แม่น
นี่เจ๊แล้วว่าแล้ว
แกงเผ็ด
แกงเผ็ดพี่น้อง เนื้อนี่ตุ๋น
แต่ก็บ่ม่มอาหารบ้านเฮาดอก
ตาวินเป็นคนตุ๋นเนื้อไว้นะครับ ตุ๋นเนื้อไว้จนเปื่อย
เปื่อยแล้วก็มาแกงเผ็ด
อันนี้บ่าวเฒ่าแม่หมูเพิ่นได้เนื้อแดดเดียวมา เออ เลยมาตำเสริม ที่แรกว่าจะตำบักหุ่งกับเนื้อแดดเดียว เจเลยว่าเพิ่นจะเฮ็ดแกงเผ็ดเนื้อ
ไม่เอา
อันนี้ข้าวปุ้นงานบุญบ่เจ๊
ค่ะ
ข้าวปุ้นงานบุญท่านผู้ชม บ้าน
พี่สาวเพิ่นฝาก
บ้านติดกันนี่แหละ เขาจะเป็นบุญ บุญกฐิน
เพิ่นเลยเอาข้าวปุ้นกับอันนี้มาให้แม่หมู ยกออกให้เอฟซี
บ่เป็นหยัง นี่ข้าวปุ้น อันนี้ผัก
เอามาทั้งแม่
เอาแม่หมูกะบ่ยก
เอาบ่รู้ว่าเจ๊จะกิน
เออ ยกออกตัว ตาวินยังไม่กินใช่ไหมตาวิน ตาวินกินทีหลังท่านผู้ชม
ไม่กินค่ะ
เออ
โอ้เจ๊ไม่กินกะหล่ำเหรอ
เอาพี่บุญไม่มา
อันเอิ้นอยู่ค่ะ เพิ่นว่าแมวลูกสาวเพิ่นเหีย
พวกเจ๊ เจ๊บ่มาบ่ น้องบงน้องบิม
บ่รู้
บ่รู้ เอาไปกินซ้ำนี่แหละท่านผู้ชม
กินซ้ำนี่ละมื้อนี้
เออ มา มากินข้าวนำกัน คืนนี้นะครับ จะพาท่านผู้ชมไปฟังนะครับผม คุณปุ้ยบัวใหญ่
เอาไหม
ล็อกบัวใหญ่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเพิ่นก็ถือว่าแม่น เพิ่นให้เด่น 9 กับ 0 นะครับ แต่ว่าชุดจับคู่บ่เข้านะครับ
อร่อยไหม
แต่ว่าเลขเด่นเพิ่นเดินดี
แม่อร่อยมาก
โอ้ เพิ่นแซ่บ
มาค่ะ ขนมจีนขอบคุณคุณพี่มากเลย แซ่บ
ลุยข้าวปุ้นก่อนมาเจ๊ เจ๊แล้วลุยข้าวปุ้นก่อนกับแม่หมู
ถ้วยพิเศษดอก บ่มีไผกินนำเจ๊ดอกถ้วยอันนี้
ถ้วยทอง ถ้วยทองคือใช่เจ๊
มีแต่เจ๊ซื้อมากินเองผู้เดียว
ถ้วยประจำตำแหน่ง
ผู้อื่นมากินนำเพิ่นว่าเจ๊อันนั่น
ใส่บ่เป็นนำเพิ่นน่ะ
ก็แจ๊กๆ ฮะ มันจังโล่ง มันจัง
นี่ไหม เม็ดผักกระถิน เอ้า เดี๋ยวท่านผู้ชม
ใส่แม่หมู
เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อน
มา
นะครับ ค่ะ มากินข้าวนำเจ๊ลอตเตอรี่ นำแม่หมู นำบ่าวเฒ่า
วันนี้กับข้าวแซ่บมาก
เอาลุยท่านผู้ชม ลุย เดี๋ยวบ่าวเฒ่าตักข้าวก่อน ลุยเจ๊ลุย
ลุย
สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 31 ตุลาคม 2567 นะครับ ตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ จะพามารับชมครับ ชุดล็อกบัวใหญ่นะครับ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เด้อท่านผู้ชมนะ เพราะว่าดึกแล้ว เอามาฟังนำกันนะครับ งวดที่ผ่านมาเลขเด่นก็ถือว่าเดินดีนะครับ เพิ่นให้เด่น 9 กับ 0 กับมาทั้ง 9 ทั้ง 0 นะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับ มีเข้ามีหลุด เอาตอนนี้คุณปุ้ยอยู่ในสายนะครับ สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เจอกันยามดึกคือเก่านะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
จะพ้อกันเวลานี้ท่านผู้ชมครับ เซียนแต่ละท่านเพิ่นก็มีการมีงานนะครับผม จะว่างแน่กับช่วงนี้แหละครับผม 3 ทุ่มนะครับ กินข้าวแล้ว เอา บ่เว้าหลายนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
<laughs> กินข้าวเรียบร้อยมาครับคุณปุ้ย
ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม
เป็นยังไงอากาศทางบัวใหญ่เป็นยังไงอากาศตอนนี้
ร้อนครับผม
ฮ้อนบ่ครับ
ครับ
บ่สบายหายดียังครับ
ก็หายดีแล้วครับผม
หายดีแล้วเนาะ ช่วงเมื่อกี้คุณปุ้ยเพิ่นบ่สบายท่านผู้ชม เอานะครับ เอาเลยคุณปุ้ยนะครับ ล็อกบัวใหญ่
ครับผม
ครับ
ครับผม เด่น 3 กับ 5 ครับผม รอง 8 ครับผม
เด่นนะครับ 3 กับ 5 ตัวรอง 8
ครับผม
ครับ
จับคู่ก็มี 34 ครับผม
เสียงดังเลยได้คุณปุ้ย
ครับผม
เด่น 3 กับ 5 รอง 8 จับคู่มีตัวไหนครับ
34 ครับผม
34
36 ครับผม
36
38 ครับผม
38 ครับ
54 ครับผม
54
56 ครับผม
56 ครับ
58 ครับผม
58 ครับคุณปุ้ย
84 ครับผม
84
86 ครับผม
86
88 ครับผม
88 จะมาเบิ่นบ่คุณปุ้ย <laughs> ชุดล็อกเก้าคู่นะครับเนาะ
ครับผม
ชุดเน้นครับ ตัวเน้นครับคุณปุ้ย
ตัวเน้น 34 36 38 ครับผม
34 36 38 ครับ
ครับผม
หลักห้ากะเด่นนำบ่
ก็บ่ถือว่าเด่นครับผม ว่าเด่นมากคือเด่น 3 ครับผม
เด่นมากคือเด่น 3
ครับผม
ตัวรองคือ 3 กับ 5 นี่ก็เด่นทั้งสองตัวแม่นบ่
แม่นครับผม
เอา ก็หา หลักห้าก็คือ 54 56 58
ครับผม
แต่ว่าให้เน้นหลัก 3
ครับผม
54 ก็มายาก หรือ 34 นี่ เลขพี่น้องนี่ก็มายากท่านผู้ชม แต่ว่าก็มีโอกาสมาได้นะครับ ให้เน้นหลัก 3
ครับผม
ครับ ในชุดล็อกเนี่ย 3 นี่มาเด่นเลยแม่นบ่คุณปุ้ย
ครับผม
3 มาเด่น มีตัวมักในใจบ่ หรือจังได
มีสองคู่ครับผม
คู่ใดครับ
34 กับ 36 ครับผม
34 กับ 36
ครับผม
34 กับ 36 นะครับ ตัวที่คุณปุ้ยเน้นๆ นะครับ 34 กับ 36 ตัวเน้น สูตรนี่ 34 นี่ก็โดนๆ แต่ว่าก็มาได้นะครับท่านผู้ชม หลัก 3 34 36 38
ครับผม
หลัก 5 54 56 58
ครับผม
หลัก 8 84 86 88
ครับผม
เป็นชุดบนล่างเนาะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เอานะครับ เซียนพูดน้อย คุณปุ้ยจะบ่หลายเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เด่น 9 กับ 0 ก็ถือว่าแม่นนะครับ แต่ว่า 9 นี่มาหลักร้อย 0 นี่มา 00 คุณปุ้ยจับให้ 03 04 05 จับคู่บ่เข้า เอางวดนี้นะครับ หาผู้ใดมักกะลองไปหาลอตเตอรี่จะหาทันบ่นะครับ มานี่แหละ <laughs> มาโค้งสุดท้ายนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
เอา บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้ครับคุณปุ้ย
ครับผม
ครับ ขอบคุณครับผม
ครับผมครับ
ครับ เอาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันนะครับ เป็นเอกลักษณ์เด้อท่านผู้ชมเด้อ คุณปุ้ยเซียนพูดน้อย เพิ่นจะบ่เว้าหยังหลายนะครับ คำนวณเฮ็ดสูตรมาแล้วก็บอกได้จังใดก็บอกตามนั้นนะครับ บ่อธิบายหยังนะครับ เป็นสไตล์ของเพิ่น เพิ่นได้มาแบบใดเพิ่นก็ให้แบบนั้นนะครับ เอกลักษณ์แต่ละเซียนนี่บ่คือกันนะครับ ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอล็อกบัวใหญ่นะครับ งวดที่ผ่านมามาแต่เด่นครับผม เด่น 9 กับ 0 นะครับ มาแต่ตัวเด่น เอางวดนี้ได้มาแล้วนะครับ มาโค้งสุดท้ายนี่แหละครับผมนะครับ 1 พฤศจิกายน 2567 นะครับ เพิ่นให้เด่น 3 กับ 5 รอง 8 นะครับ เน้นที่หลัก 3 34 36 38 นะครับ 5 กะเด่นคือกัน 54 56 58 นะครับ ตัวรอง เอ้ย ตัวกันคือ 84 86 88 ท่านผู้ชม เด่น 3 กับ 5 รอง 8 เน้นๆ คือหลัก 3 นี่ครับ เพิ่นเน้นคือ 34 กับ 36 นะครับ เน้นๆ เลย 34 กับ 36 นะครับ เป็นชุดบนล่างตรงๆ ท่านผู้ชม แต่ว่ากะกันกลับตัวไว้นำนะครับ ล็อกบัวใหญ่แคปหน้าจอนะครับ นั่งคุยกับพี่สาวยายอ้วน เพราะว่าเพิ่นจะกลับแล้ววันที่ 1 นะครับ มื้อที่ลงคลิปนี่แหละ ก็จะไปส่งเพิ่น กินข้าวเรียบร้อย
แม่น
ซื้อเห็ดฟางท่านผู้ชม แล้วก็เป็นชุดผัก ชุดแกง
แม่น
ชุดแกงเห็ดรวมผัก มาให้พี่สาว เพราะว่าเพิ่นอ้วน
<laughs>
ให้แต่พี่สาวกินผัก แต่ว่าเจ้าของก็กินมันคือกัน บ่าวเฒ่าก็ได้ ท่านผู้ชม แซ่บปะ
แซ่บ
ซื้อน้ำยานาง ซื้อหยังมาให้พร้อม
น้ำยานางมาให้พร้อม
เห็ดก็แบ่งให้พี่สาวอีกคนหนึ่งพร้อมบ่ เพิ่นจะไปผัดหรือเพิ่นจะไปหยัง ซุป
จะไปซุปอ้วนนะ
อ๋อ จะไปป่น
จะไปย่างป่น
โอ้ ย่างป่น เห็ดฟาง เห็ดเฟือง
งามมาแต่ละ
งาม ท่านผู้ชม งาม
จะดอกงาม
เอานะครับ พี่สาว ไอ้เอฟซีถามไม่ได้อายุเท่าไหร่
56
พี่สาวอายุ 56 ท่านผู้ชม
เกิด พ.ศ. 2511
2511
56 ปี
เพิ่นจะกลับมื้อที่ลงคลิปนี่แหละ เพิ่นจะกลับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 มื้อที่ลงคลิปนี่แหละ
มื้อวันเสาร์ลูกเขยจะสีข้าว จะเกี่ยวข้าวเจ้า
จะเกี่ยวข้าวเจ้า
เออ พอดีวันเสาร์
ตากข้าวจะได้ไปเฝ้าเขา
บ่ หน้าบ้านละ
เอาหน้าบ้าน วันที่ 1 นี่ก็วันเกิดหลานพร้อม
เออ ไก่มันหลาย
เออ เอา
วันเกิดน้องไข่มุก
เออ ท่านผู้ชม ให้โชคให้หมานนะครับนะ ขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม เอา ขอบคุณครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า